ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปไหว้พระที่วัดสายไหมนะคะถามว่าไปไหว้พระกันทำไมทุกวันก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีบุญนะคะ ก็เลยต้องแบบก็ต้องแบบไปเลยนะคะไปทำบุญ
ไปทำบุญคือทีนี้วันเนี้ยสงสัยไหมว่าทำไมพิธีกรเราตัวสูงขึ้น
คือไปกินนมมาค่ะ กินเยอะมาก
เดี๋ยวขอถามอะไรหน่อยนะคะพิธีกรตัวสูงเท่าไหร่คะ
ค่ะ พิธีกรสูง172ค่ะ เป็นแฟนแบมแบมกับพี่มุกภูวกุลค่ะ อยู่วง GOT7นะคะ แล้วตอนนี้เขาเพิ่งได้กลับไปจากประเทศไทยไปเมื่อวัน
เยอะไปแล้วค่ะพิธีกร วันนั้นเราไปรับเขาที่ที่อะไรนะที่สนามบิน
ค่ะ บอกเลยว่าโหโคตรหล่อมากเลย
น่ารักมากทีนี้พิธีกรคนเดิมอ่ะคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่ทีนี้เขากลับบ้านญาติเขามารับแล้ว
ใช่ค่ะเขากลับบ้านแล้วค่ะ
เราจะไปทำบุญเพื่อ
เพื่อบัตรคอนนั่นเองนะคะ คือเราไม่
ความชั่วเผยตัวค่ะ
ใช่ค่ะ คือความจริงแล้วเราอาจจะพูดเหมือนว่าทำบุญหวังผลตอบแทนก็ใช่แหละค่ะ แต่คืออีกใจหนึ่งคือพวกเราบาปมากอ่ะ แล้วก็ต้องแบบว่า
เป็นคนบาปหนาอะไรอย่างงี้แล้วแบบเดี๋ยวไปทำบุญกันไปเรื่อยๆใช่ไหม
พวกเราก็คิดไว้ว่าอะไรอ่ะบุญครั้งนี้เป็นอะไรที่แบบโหนี่ขอเชิญทุก ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ในวันปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนไปสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
จริงๆนะไม่ได้สวดมนต์ข้ามปีหรอก
ถ้าไม่ว่าง ก็สวดมนต์นะคะแต่ถ้าอยากสวดมนต์กับเพื่อนให้วิดีโอคอลหากันค่ะ หรือ
โทรหากันนะ
ประชุมสายกันค่ะแล้วก็
บอกว่าเนี่ยเที่ยงคืนแล้วไปสวดมนต์กัน
ใช่ค่ะ หรือตั้งนะโมสามจบแล้วก็
สวดมนต์ตอนไหนวะ 5:59 เชื่อดิแป๊บๆเดี๋ยวก็หลับ
รับรองนะคะว่าเป็นอะไรที่โคตรดีเลย หรือใครอยากจะข้อมูลกับโอปป้า หรือใครอยากจะเขาดาวกับโอปป้าของเรานะคะ ไม่ยากค่ะ
แนะนำค่ะให้ซื้อของ official มาไว้ข้างๆตัว
ใช่ค่ะ ไม่งั้นก็ติดรูปไว้กับเสานะคะ แล้วก็
หมอนข้างก็ได้
หมอนข้างก็ได้ค่ะ แล้วก็พูดกับหมอนข้างว่าเราจะไปด้วยกันไปไหนคะไปนอนค่ะ
พูดถึงติดรูปโอปป้าไว้กับหมอนข้างนะเคยดูซีรีส์เกาหลีเรื่องเจ้าหญิงวุ่นวายกับชายชาปะ
เคยค่ะ
คือแบบตอนนางเอกมันโมโหอะแล้วเอาหมอนข้างมาติดรูปหน้าพระเอกไว้แล้วก็กระทืบอะรู้สึกเหมือนสติหนูยังอยู่ไหมลูก
รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนางเอก
รู้สึกพระเอกหล่อมากอะไรประมาณนั้น
ถามว่าตอนนี้ใกล้จะถึงหรือยังก็
อีกสักพัก
สักพักหนึ่งนะคะ
แต่เดินเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วมันจะเป็นลม
วันนี้เรามีเรื่องอะไรจะมาพูดกันเยอะแยะเลย
เรื่องเยอะ
คืออย่างนี้ค่ะ มันมีพี่คนนึงใน Facebook นะคะ เขาเป็นติ่งเซฮุนค่ะ แล้วเขาอะไปเกาหลีค่ะ แล้วคือแบบว่ามันน่าไปมากเลยค่ะ แล้วพวกเราก็คิดกันไว้ว่าจบม.6
ไปแล้ว
นี้พวกเราจะไป
จริงๆอ่ะไม่ใช่พวกเราหรอกมันมีคนอ่ะคิดกันอยู่สองคน
ป่าคะดิฉันไปเองค่ะ
ไปเองจริงๆเราก็ไม่ได้พูดใช่ไหมว่าใครเคยคิดหรือจะไปกับใครเขาชอบมโนอย่างนี้แหละแล้วเป็นคนชอบพูดจริงจังไม่พูดเลย
ค่ะขอโทษนะคะคุณเบนนะคะ
ค่ะคุณออมเราไม่ได้ว่าคุณออมนะคะเราแค่เปรียบเทียบเฉ
คือ ค่ะแล้วก็คืออยากจะบอกว่าการไปเที่ยวที่เกาหลีนะคะเราต้องเลือกสายบินที่มีโปรโมชั่นค่ะนี่คือการ
ว่า ต้องบินไปกลับได้ด้วย
ใช่ค่ะประมาณจากที่พี่เขาอัดคลิปแล้วบอกเลยค่ะประมาณ 18,000 ค่ะไปกลับส่วนค่ากินค่าพักเราเอาไปประมาณ 30,000 บาทก็อยู่แล้วค่ะแต่ถ้าเกิดถามว่าอากาศที่นั่นองศาเท่าไหร่ก็บอกเลยว่าติดลบ 3 องศาค่ะ
ก็ติดลบค่ะ
ไม่ต้องอาบน้ำทั้งเดือนเลยค่ะเวลาที่ไปนะคะกี่วันนะ
10 วัน 10 ถึง 9 วันเนี่ยแหละหรืออะไรอ่ะ
9 ถึง 10 วันไหมล่ะ
มันก็ใช่ปะล่ะมันก็ประมาณนั้นแหละ
ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะแต่อยากถามคุณเบนว่าถ้าเกิดได้ไปที่เกาหลีจริงๆครั้งที่จะไปที่แรกคือที่ไหนคะ
จะไปร้านแม่โอปป้าค่ะสามีนั่นแหละค่ะคือจะไปหาแม่เขาเรียกอะไรนะแม่สามีป่ะ
อ๋อ คุณชานยอนเหรอคะ
ใช่รักเขาอ่ะแล้วก็จะไปตึก SM JYP
อืม
ไปทุกๆที่ที่โอปป้าชอบไป
ใช่ค่ะแล้วพวกเราอยากไปมกโพแล้วก็เกาะเชจูมากเลยค่ะ
ใช่มกโพนี่เป็นบ้านเกิดของเมนที่เขาชอบนะใน GOT7
ก็คื อยองแจ
ยองแจ
แล้วก็
สาวมกโพของเรานั่นเอง
ถ้าเกิดมีตังค์อยู่10 ล้านนะคะก็อยากจะ
แนะนำให้อยู่เกาหลีค่ะ
แนะนำค่ะซื้อบ้านที่เกาหลีนะคะมันก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกนะคะแต่ถ้าเกิดเรามี10 ล้านเราก็จะพูดว่าไม่แพงแต่ถ้าเกิดเรามีไม่มีก็ว่าแพงค่ะ
นี่หยุดเรื่องเกาหลีแป๊บคือถึงวัดแล้ว
ขอไปไหว้พระ
ดูเลย เราก็มาไหว้เย็นแล้วนะ
ป่ะเอาเหรอ
ไปเราไปไหว้พระกันตามมาเลย
วันนี้นะคะก็จะมาไหว้พระกันที่วัด
อยากถามว่าช่างกล้องจะไหว้พระด้วยไหมคะ ไม่เป็นไรนะคะ
วันนี้เราต้องติดทอง
ไม่ต้องติดหรอก
อุ้ยค่ะ
ยังไง
เราพูดไม่สุภาพ นี่คือธูปและนี่คือเทียนนะคะ
แล้วก็รู้ว่า
<laughs> ขอโทษค่ะคุณ
ธูปและเทียน
ดอกไม้ค่ะนี่คือดอกไม้ค่ะนี่คือดอกดาวเรืองนะคะนี่คือดอกหญ้า
ไอ้ไม่เป็นไรอะดอกไหนก็ใช้ได้
ตามมา
อยู่ที่ใจครับ
ใช่อยู่ที่ใจไม่อยู่ที่ดอกไว้
เอาเทียนไหมคะคุณ
เอาค่ะ ใส่เงินเถอะไม่ได้ใส่เลยก็ใช่ สาธุ
ออมว่า
ร้อน <laughs> เข้าวัดแล้วร้อนโอ้ยจะได้จบอะไรไหมเนี่ยรายการมันจบแล้วเรามาทำบุญอ่ะกันแล้วบ๊ายบายวันนี้จบแล้วบ๊ายบายโชคดี
ขอให้บุญ ถึงทุกคนนะคะ
สาธุ
Goodbye.